เรายังคงกันถึงพูดถึงเรื่องส่วนสูงกันอยู่
ใช่
นะครับโดยส่วนมากผู้ชายไทยเนี่ยก็จะชอบผู้หญิงไซส์แบบนี้
เรื่อง แหมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะพูดถึงเรื่องสูงๆของสถานที่ท่องเที่ยวบ้างดีกว่าเขาบอกว่ามีชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในโลก
ครับ ครับ อืม ครับ
แถมยังสวยที่สุดในโลกด้วย
อืมครับมาติดตามกันครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Hi So Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะ ติ๊บมีเรื่องราวตื่นเต้นของชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในโลกมาอัปเดตกันด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวของสถานที่เที่ยวอย่างชิงช้าสวรรค์นะคะ มาอัปเดตเรื่องราวของน้องแพรพิมพิสากันค่ะ ว่าช่วงนี้นะคะ เธอทำอะไรแล้วก็มีกิจวัตรอย่างไรรวมถึงชีวิตส่วนตัวของเธอกันด้วยค่ะ สาวน้อยน่ารักบุคลิกสดใสดูเหมาะสมกับเธอคนนี้อย่างมากๆค่ะ กับคุณแพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์ทายาทคนโตของคุณธีรยุทธ์แล้วก็คุณชนัดดาจิราธิวัฒน์เจ้าสัวในเครือเซ็นทรัลค่ะ บุคลิกที่โดดเด่นบวกกับความกล้าแสดงออกตั้งแต่เด็กนะคะ เมื่อโตขึ้นคุณแม่ก็ยังพาเธอออกงานสังคมอยู่บ่อยๆค่ะทำให้ตอนนี้นะคะ น้องแพรพิมพิสาเข้ามาติดทำเนียบไฮโซรุ่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ว่าจะเป็นทายาทของตระกูลดังค่ะ แต่ว่าเธอกลับเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย แล้วก็ไม่ยึดติดกับความหรูหรา เรียกว่าข้าวจานละ 25 บาทก็ทานได้ด้วยค่ะ
And a little trouble only makes for a good time. So all the normal red flags be a good sign.
Don't you come here thinking you're ballin' out, ain't that for it? You seem like trouble to me.
อ๋อเคยที่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทานข้างทางได้
ได้สบายมาก
มีเมนูโปรดไหมคะสำหรับข้าวแกง
ข้าวแกงเหรอคะจริงๆอย่างแบบผัดบวบใส่ไข่อะไรอย่างงี้แพรก็ชอบนะหรือแบบกะเพราง่ายๆแกงเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทานได้หมดเลยที่บ้านทำประจำเลยตอนเย็นไปมหาลัยก็กินคือกินแทบจะทุกวันอยู่แล้ว จริงๆก็ไม่ได้ถึงกับแบบประหยัดเวอร์หรือแบบใช้เยอะเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากได้อะไรก็คือซื้อแต่ก็ดูว่าแต่คือหลังๆก็จะเริ่มใช้ตังค์ตัวเองอย่างน้องพีททำงานเขาก็ใช้ตังค์ตัวเองซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาให้มันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามไม่แบ๊วอยู่นะตอนนี้คือคนจะชอบติดแบบลุคหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างละครที่ถ่ายตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่าลุคแบบหม่อมราชวงศ์แบบแบ๊วแบ๊วสีชมพูพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามให้แบบดูโตขึ้นอะไรอย่างงี้ตอนนี้พยายามเปลี่ยนลุคแบบไม่ใส่ชุดบานๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆไม่ได้แบบไม่ได้เป็นคนแบบว่ายึดติดกับสไตล์ใดสไตล์หนึ่งว่าเราต้องเป็นสไตล์นี้ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามแบบให้ลุคดูโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าเป็นสาวเซ็กซี่ได้ไหม
โอ้ยอย่าเลย no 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 ไม่น่ามาแนวนี้
นอกจากจะเป็นเซเลบรุ่นใหม่ที่ทั้งสวยเก่งแล้วก็มีความสามารถแล้วนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันของเธอยังเรียกว่าน่ารักมากๆอีกด้วยค่ะ